ปรปักษ์จำนนเป็นเรื่องความขัดแย้งของสองตระกูล คือตระกูลเว่ยของพระเอก และตระกูลเฉียวของนางเอก สาเหตุแห่งความขัดแย้งก็เกิดจากกองทัพของสองตระกูลรุ่นพ่อและรุ่นปู่ของทั้งคู่ มีการวางแผนจะรบกับศัตรู โดยจะตีขนาบศัตรูทางด้านตะวันออกและทางด้านตะวันตก แต่แล้วปู่ของนางเอกตระกูลเฉียวก็ไม่ได้ยกทัพตามแผนที่วางไว้ โดยที่ไม่แจ้งกับอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ทัพของตระกูลเว่ยพ่ายแพ้ในศึกครั้งนั้น พระเอกก็ต้องสูญเสียบิดาและพี่ชายไป หลังจากนั้นเขาก็เกิดความแค้นต่อคนตระกูลเฉียว ผ่านไปหลายปี เมื่อเว่ยเซ่ามีกองทัพที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรก็ได้รวบรวมดินแดนทั้งหมดเป็นแผ่นดินเดียวกัน หลังจากนั้นเขาก็ยกกองทัพเข้าเมืองหลวง ตอนนั้นฮ่องเต้หลิวเหยียนเขารู้แล้วว่าตนเองจะต้องพ่ายแพ้ เขาจึงบอกกับฮองเฮาของเขา ซึ่งฮองเฮาของเขาก็คือเสี่ยวเฉียวที่เป็นนางเอกนั่นเอง เขาบอกว่าเขาไม่อาจจะหักใจทิ้งนางที่อยู่ร่วมกับเขามา10 ปี ให้ตกอยู่ภายใต้เงื้อมมือของกบฏเว่ยเซ่าได้ เขาจึงใช้กระบี่แทงไปที่หัวใจของนาง หลังจากนั้นเขาก็ดื่มยาพิษฆ่าตัวตายตามนางไป เสี่ยวเฉียวก็ได้มีโอกาสย้อนกลับมาในร่างเดิมอีกครั้ง นางก็มักจะฝันเห็นหลิวเหยียนใช้กระบี่แทงหัวใจของนาง นางก็เกิดความกลัวและอยากจะแก้ไขอดีตที่อาจจะเกิดขึ้นตามความฝันนั้น วันหนึ่ง ผู้นำตระกูลเฉียว เฉียวเย่อยากยุติความแค้นโดยสันติ เขาจึงคิดที่จะส่งลูกสาว ต้าเฉียวให้ไปแต่งงานกับเว่ยเซ่า แต่นางเอกก็จำได้ว่าชาติที่แล้วจุดจบของต้าเฉียวพี่สาวของนางนั้น น่าเวทนากว่านางซะอีก ชีวิตครอบครัวต้องปวดร้าวและในที่สุดก็ฆ่าตัวตาย แต่ในครั้งนี้พอนางรู้ว่าพี่สาวรักใคร่ชอบพออยู่กับปี่จื้อ ปี่จื้อก็คือชายเลี้ยงม้าผู้มีในตาสีมรกต นางก็เลยสนับสนุนให้คนทั้งสองหนีไปด้วยกัน เสี่ยวเฉียว นางก็นึกดีใจที่พี่สาวพ้นเคราะห์ร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้ว แต่แล้วเมื่อพี่สาวหายไป ผู้นำตระกูลกลับบังคับให้นางเป็นเจ้าสาวแทน เสี่ยวเฉียวมีคู่หมั้นอยู่แล้วก็คือหลิวเหยียน หลิวเหยียนก็คือผู้ที่ใช้กระบี่แทงที่หัวใจของนางเมื่อชาติที่แล้ว ซึ่งนางไม่คิดอยากจะซ้ำรอยเดิมของชาติที่แล้ว นางจึงตัดสินใจแต่งงานกับเว่ยเซ่า ที่จริงแล้วเว่ยเซ่าเองก็ไม่ได้คิดอยากจะแต่งงานกับศัตรู แต่เป็นเพราะสวีฮูหยินท่านย่าของเขาเป็นผู้รับไมตรีในการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะสวีฮูหยินไม่อยากจะให้เว่ยเซ่าผูกติดกับความแค้นจนถูกความชั่วร้ายครอบงำ แล้วทำให้ชีวิตไม่พบกับความสุข เลยตัดสินใจรับไมตรีอันนี้ เมื่อทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วเว่ยเซ่าก็ไม่สนใจนางจึงคิดจะส่งนางไปรับใช้ท่านย่าแต่ระหว่างการเดินทางหลิวเหยียนที่เป็นคู่หมั้นของนางเอกก็มาชิงตัวเจ้าสาวชิงไปได้ครึ่งทางนางก็ถูกชิงตัวโดยเฉินรุ่ยแห่งเมืองสืออี้ทำให้หลิวเหยียนคิดว่าเพราะว่าเขาไร้อำนาจจึงไม่อาจปกป้องนางได้ใจของเขาจึงเริ่มคิดถึงอำนาจถึงการมีกองทัพอยู่ในมือฝ่ายเว่ยเซ่าเมื่อรู้ว่าเจ้าสาวถูกชิงตัวไปแม้ไม่ได้รับแต่ก็ต้องเสียหน้าจึงบุกไปตีเมืองสืออี้และช่วยนางเอกกลับมาได้ ทั้งคู่อยู่ร่วมกันมาสักพักหนึ่ง เว่ยเซ่าก็ค่อยๆรู้สึกได้ว่าบุตรสาวสกุลเฉียวที่แต่งเข้ามานี้ไม่เพียงแต่งดงามยิ่งแต่นางยังทำให้เขาพึงพอใจอย่างมากนางฉลาดเกินกว่าที่เขาคิดเอาไว้นางรู้จักใช้เสน่ห์ทำให้หัวใจของเขาสับสนว้าวุ่นเมื่อเขาออกรบแต่ละครั้งรวบรวมแคว้นต่างๆก็มักจะรีบกลับมาเพื่อพบกับนางส่วนเสี่ยวเฉียวเมื่อได้มาอยู่กับท่านย่าสวีฮูหยินก็เอาอกเอาใจท่านย่าเพราะนางจำได้ว่าในชาติที่แล้วพี่สาวเคยเล่าให้ฟังว่าผู้ที่เอื้ออารีและทำดีกับต้าเฉียวที่สุดก็คือท่านย่าวันหนึ่งท่านย่าเมื่อได้ไปเยี่ยมสหายเก่าในต่างเมืองก็ได้พาเสี่ยวเฉียวติดตามไปด้วยเสี่ยวเฉียวจึงได้มีโอกาสพบกับซูเอ๋อหวงซึ่งซูเอ๋อหวงเคยใกล้ชิดกับเว่ยเซ่าในช่วงก่อนที่บิดาของเว่ยเซ่าจะเสียชีวิตต่อมาเมื่อบิดาของเว่ยเซ่าเสียชีวิตลงทั้งคู่ก็ห่างกันและซูเอ๋อหวงก็ไปแต่งงานแต่พอสามีของนางเสียชีวิตนางก็ได้มีโอกาสกลับมาช่วยดูแลเว่ยเซ่าในตอนที่เขาบาดเจ็บพอดีซูเอ๋อหวงก็มีความคิดว่านางมีความสามารถที่จะใช้เสน่ห์ทำให้เว่ยเซ่ารับนางภรรยาได้เพราะนางรู้จักเว่ยเซ่าดีแต่ก็คิดว่าผู้ที่จะขัดขวางไม่ให้นางสมหวังในเรื่องความรักน่าจะเป็นท่านย่า นางจึงวางแผนให้สาวใช้คนหนึ่งใส่ยาพิษในอาหารหวังจะฆ่าท่านย่าแต่นางเอกระวังเรื่องที่ท่านย่าจะเสียชีวิตตามที่พี่สาวในชาติที่แล้วเคยเขียนจดหมายเล่าให้นางฟังนางจึงช่วยท่านย่าไว้ได้คนใช้ที่ใส่ยาพิษคนนั้นก็ฆ่าตัวตายหนีความผิดจึงสาวไปถึงตัวต้นเหตุไม่ได้ มีข่าวมาจากเมืองเหยียนโจวที่ตั้งของตระกูลเฉียวท่านป้าที่เลี้ยงเสี่ยวเฉียวมาตั้งแต่เด็กล้มป่วยลงและนางก็ได้ข่าวว่าพี่สาวของนางต้าเฉียวก็ตั้งครรภ์แล้วด้วยนางจึงขอท่านย่าออกเดินทางเพื่อไปเยี่ยมบ้านเดิมส่วนพระเอกนั้นเมื่อกลับมาจากกองทัพและรู้ว่านางเอกไปเยี่ยมบ้านเขาก็คิดถึงจนถึงกับเดินทางไปรับนางกลับบ้านด้วยตัวเองระหว่างทางก็ได้ประมือกับปี่จื้อบุรุษผู้มีในตาสีมรกตซึ่งก็เกือบจะเกิดเรื่องกันแล้วแต่น้องชายของนางเอกที่ชื่อเฉียวฉือก็มาห้ามศึกเสียก่อนแล้วก็บอกว่า ล้วนแต่เป็นคนกันเองพี่เขยใหญ่และพี่เขยรองคนกันเองทั้งนั้นแต่เว่ยเซ่าก็ไม่ถูกชะตากับปีจื้อไปแล้ว ท่านย่าและนางจูซื่อมารดาของเว่ยเซ่าได้เดินทางไปต่างเมือง ดังนั้นเมื่อเว่ยเซ่าออกรบเขาจึงพาเสี่ยวเฉียวติดตามไปด้วยนางจึงได้มีโอกาสได้พบกับซูเอ๋อหวงอีกครั้งหนึ่งนางรู้ว่าชาติที่แล้วซูเอ๋อหวงเป็นอนุภรรยาคนโปรดของเว่ยเซ่าเมื่อครั้งนี้ปรากฏตัวก็คงต้องการอยู่ร่วมกับเว่ยเซ่าอีกเมื่อเว่ยเซ่ารู้เรื่องของซูเอ๋อหวงเขาก็มาบอกให้นางไปจากเมืองเป็นการปฏิเสธที่จะมีความสัมพันธ์กับนางแต่เมื่อเขาได้อ่านจดหมายจากท่านย่าที่กำลังตามสืบเบื้องหลังการใส่ยาพิษสังหารท่านย่านั้นเขาก็รู้ว่าซูเอ๋อหวงเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเขาจึงลงโทษนางโดยการตัดจมูกของนางตอนนี้นางก็กลายเป็นนางอัปลักษณ์ไปแล้วซูเอ๋อหวงก็แค้นพระเอกมากนางก็ใส่หน้ากากบนใบหน้าเพื่อปกปิดจมูกที่เสียโฉม แล้วใช้เสน่ห์เรือนกายหลอกล่อให้เสนาบดีซิ่งซิ่นแห่งราชสำนักยกทัพไปตีทัพของเว่ยเซ่าแต่พอซิ่งซิ่นแพ้ศึกนางก็หนีไปรวมตัวกับทัพของหลิวเหยียนคู่มั่นเก่าของนางเอกในชาติที่แล้วยุยงให้หลิวเหยียนไปตีทัพของเว่ยเซ่าอีกส่วนต้าเฉียวพี่สาวของนางเอกตอนนี้ก็คลอดลูกชายแล้วชื่อว่าหลี่เอ๋อ และเสี่ยวเฉียวเองก็ตั้งครรภ์ด้วยเช่นกัน เว่ยเซ่าเมื่อรู้ข่าวว่าภรรยาตั้งครรภ์ก็ดีใจปานคลุ้มคลั่งแต่เขาก็ต้องออกศึกเป็นระยะเวลานานจนกระทั่งคลอดลูกสาวผ่านไปเป็นเดือนเขาจึงกลับมา เมื่อเขาได้มีโอกาสเห็นหน้าลูกสาวเขาก็ให้ดีใจจนพูดไม่ออกลูกสาวของเขาชื่อเฟยเฟย กล่าวถึงหลิวเหยียนก็ตั้งตัวเองเป็นฮ่องเต้แล้วชักนำเผ่าซวงหนูทางเหนือเข้าตีเมืองของเว่ยเซ่าทำให้ท่านย่าและเสี่ยวเฉียวต้องตีกลองศึกเป็นกำลังใจให้กับทหารเพื่อออกรบเพื่อถ่วงเวลาให้ทัพของเว่ยเซ่าที่ทำศึกอยู่อีกเมืองกลับมาช่วยฝ่ายเฉียวฉือน้องชายของนางเอกก็นำทัพของเผ่าเชียงเข้ามาช่วยเป็นทัพหนุนช่วยกันต้านจนกระทั่งทัพของเว่ยเซ่ากลับมาถึงฆ่าทหารของพวกซวงหนูตายร่วมแสนคนศึกในครั้งนี้นางจูซื่อมารดาของเว่ยเซ่าล้มป่วยและหวาดกลัวจนสติฟั่นเฟือนและตายลงในที่สุดเมื่อเขาเห็นมารดาก่อนสิ้นใจเขาก็เห็นว่าหัวใจของนางถูกความแค้นครอบงำตายอย่างไม่เป็นสุขเขาจึงเข้าใจท่านย่าที่ให้เขาแต่งงานกับเสี่ยวเฉียวเพราะไม่อยากให้เขาผูกแค้นจนหาความสุขในชีวิตไม่ได้เหมือนกับมารดาของเขานั่นเองเมื่อสงครามสงบแล้วนางเอกก็ขอพาเฟยเฟยกลับไปเยี่ยมบ้านอีกครั้ง ครั้งนี้เว่ยเซ่าก็เป็นผู้ที่ตามไปส่งนางเอกถึงที่บ้าน และได้มีโอกาสสัมผัสครอบครัวของนางเอกอีกด้วย เขาเห็นนางหัวเราะร่าเริงในครอบครัวอย่างมีความสุข เมื่อเขาพักอยู่กับครอบครัวนาง เขาก็ถามถึงความฝันร้ายของนางว่า ในฝันนั้นใครเป็นคนแทงดาบไปที่หัวใจของนาง นางจึงบอกว่าคนคนนั้นก็คือหลิวเหยียนวันรุ่งขึ้น เว่ยเซ่าจึงบอกกับเสี่ยวเฉียวว่าให้พักอยู่กับครอบครัวไปเรื่อยๆ เมื่อเขาเสร็จศึกแล้วเขาจะกลับมารับนางด้วยตัวเอง และเขาก็ยกทัพไปปราบทัพของหลิวเหยียน เขาฆ่าหลิวเหยียนที่หนีไปอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง และเขาก็ยังพบซูเอ๋อหวง แต่ซูเอ๋อหวงก็ขอชีวิตกับเขา เขาจึงทิ้งนางไว้ที่เกาะแห่งนั้น หลังรวบรวมแคว้นและเมืองต่างๆเป็นแผ่นดินเดียวกันแล้ว เว่ยเซ่าก็สถาปนาตัวเองเป็นฮ่องเต้ มีเสี่ยวเฉียวเป็นฮองเฮา และพวกเขาก็มีลูกชายอีกหนึ่งคน ทั้งคู่และทหารคู่ใจของเว่ยเซ่าก็ร่วมกันปกครองแผ่นดินทำให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข ความแค้นของเว่ยเซ่าก็สลายลงไปจนหมดสิ้นแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ